ในที่สุดนั้นพระองค์ก็ได้ทรงแสดงต่อไปว่า ภเวพันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรรคควรเจริญให้มาก การดับทุกข์เราจะไปดับครั้งเดียวย่อมไม่สำเร็จ จำเป็นจะต้องดับทุกข์ไปหลายครั้งถึงจะสำเร็จได้ เหมือนกันกับคนรับประทานอาหาร เรารับประทานอิ่มครั้งเดียว แล้วต่อไปไม่กินอีกก็ต้องตาย เมื่อมันหิวขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ต้องกินเมื่อนั้น จนกว่าร่างกายนี้จะเติบใหญ่เต็มที่ ถึงเติบใหญ่เต็มที่ก็ต้องรับประทานเรื่อยไป เพราะฉะนั้น ในคำที่ว่า ภเวตพันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรรคควรเจริญให้มาก ก็เช่นเดียวกัน ก็เราก็ต้องทำให้มาก เหมือนกับรับประทานอาหาร อิ่มแล้ว หิวแล้วก็กินใหม่ อิ่มแล้ว หิวแล้วก็กินใหม่ อย่างนี้เรียกว่า ภาเวตพันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรรคควรเจริญให้มาก มรรคที่จะเจริญให้มาก และจะไปถึงซึ่งความสำเร็จ เรียกว่าบรรลุนั้น เราจะกำหนดความหมายอย่างไร เราจะกำหนดความหมายได้ เพราะว่าการที่จะบรรลุได้นั้น มันจะต้องทำจิตนี้ให้เป็นอินทรีย์ซะก่อน จิตที่เป็นอินทรีย์นั้น มาตั้งแต่สัทธินทริยัง วิริยินทริยัง สตินทริยัง สมาธินทริยัง ปัญญินทริยัง สัทธินทริยังนั้น ได้แก่ศรัทธาเป็นใหญ่ ศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อที่เกิดขึ้นจากจิตที่ดำเนินมรรค ผู้ที่จะดำเนินมรรคนั้นต้องทวนกระแสจิตไปถึงที่ตั้งของจิต คือการสมบูรณ์ด้วยการทำสมาธิ เริ่มแล้วซึ่งวิปัสสนา ซึ่งเป็นกำลังที่จะดำเนินวิปัสสนาต่อไปได้อย่างเต็มที่ เมื่อเป็นเช่นนั้น เมื่อทวนกระแสจิตเข้าไปถึงที่ตั้งของจิต การทวนกระแสจิตนั้น กระทำอย่างไร ก็จะอธิบายไว้สักหน่อยหนึ่งว่า การที่จะทวนกระแสจิตเข้าไปถึงที่ตั้งของจิตได้นั้น ก็เหมือนกับเราได้พากันพิจารณาดูร่างกาย เรามองเห็นว่านี่เป็นกระดูก และใครเป็นผู้เห็นกระดูกนั้น เราเห็นแสงสว่างในจิต ใครเป็นผู้เห็นแสงสว่างในจิตนั้น เราเห็นความสะอาดในจิต ใครเป็นผู้เห็นความสว่างในจิตนั้น นั่นแหละ เป็นการทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิต ก็หมายความว่า แสงสว่างเราเห็นแสงสว่าง ใครเป็นผู้เห็น อย่างเราอิ่มอย่างนี้ ใครเป็นผู้อิ่ม หรืออย่างเรามีเห็นสังขารร่างกายอย่างนี้ ใครเป็นผู้เห็น ผู้ที่เห็นนั้นมีความสำคัญ คือเป็นผู้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเราทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้อย่างนี้แล้ว คือทวนกระแสครั้งหนึ่งไม่ได้ ก็ต้องทวนกระแสหลายครั้ง ว่าเราก็ตั้งคำถามในที่นั้นว่า ใครเป็นผู้เห็น ใครเป็นผู้รู้ ใครเป็นผู้เห็น แสงสว่างใครเป็นผู้เห็น ร่างกายใครเป็นผู้เห็น ก็ถามอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็กำหนดจิตนิ่งอยู่ จะต้องมีสักวันหนึ่งจะร้อง อ้อ อยู่อย่างนี้เอง ถ้าร้องอ้อได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นท่านบอกว่า ดำเนินจิตถึงต้น เรียกว่าต้นหนทาง เมื่อไปถึงนั้นเมื่อไหร่ นี่ มันจะรวมความเป็นใหญ่ทั้งห้าประการ สัทธินทริยัง วิริยินทริยัง สตินทริยัง สมาธินทริยัง ปัญญินทริยัง ทั้งห้าคืออินทรีย์ทั้งห้านี้ จะต้องเป็นอินทรีย์ที่มีความพร้อม มีความพร้อม ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ถึงจะกำจัดกิเลสได้เมื่อนั้น ถ้ายังไม่พร้อมก็เรียกว่ายังไม่ได้ เหมือนกับสงคราม ถ้าหากว่ายังตีเมืองหลวงไม่แตกก็ยังไม่ชนะ เมื่อตีเมืองหลวงแตกเมื่อไหร่ ก็ชนะเมื่อนั้น ก็เหมือนกันกับกำลังทั้งห้า คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เป็นผู้ที่รวบรวมได้ มีกำลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อมีกำลังอันยิ่งใหญ่ ก็สามารถกำจัดกิเลส คือสามารถกำจัดกิเลสออกไปได้ทันที เรียกว่ากำจัดออกไปได้ทันที แต่ว่าการกำจัดกิเลสนั้น ก็เหมือนกันกับการที่ชนะโดยเด็ดขาด การชนะเด็ดขาด ชนะโดยไม่มีการแพ้ในโลกนี้ การชนะเด็ดขาดไม่มี ชนะแล้วก็แพ้ แพ้แล้วก็ชนะ ชนะแล้วก็แพ้ แพ้แล้วก็ชนะ ส่วนโลกุตตรธรรมนั้นเรียกว่าชนะโดยเด็ดขาด หมายความว่า เมื่อชนะแล้วไม่มีกลับมาแพ้อีก ผู้นั้นก็จะมีจิตเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล ความเป็นอริยบุคคลนั้น ท่านแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกัน มีพระโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา และพระอรหันต์ พระโสดาก็มีโสดามรรค และก็โสดาผล และก็มีสกิทาคามรรค และก็มีสกิทาคผล และก็มีอนาคามรรค อนาคผล แล้วก็มีอรหัตผล อรหัตผลนั้นนี้ถือว่าเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้านั้น คือผู้ที่กำจัดกิเลสได้แล้ว กำจัดกิเลสพวกนี้ คือมีกำลังทั้งห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา หรือเรียกอีกในหนึ่งว่ากองทัพทั้งห้า กองทัพทั้งห้านี้ กองทัพที่หนึ่งมีศรัทธาเป็นแม่ทัพ กองทัพที่สองมีวิริยะเป็นแม่ทัพ กองทัพที่สามมีสติเป็นแม่ทัพ กองทัพที่สี่มีสมาธิเป็นแม่ทัพ กองทัพที่ห้ามีปัญญาเป็นแม่ทัพ ทั้งห้ากองทัพนี้จึงจะชื่อว่าเป็นกองทัพที่ต่อสู้กับกิเลส ถ้าหากว่าทวนกระแสจิตมาถึงที่ตั้งของจิตได้ ผู้นั้นก็จะมีศรัทธา เรียกว่ามั่นคง ไม่ต้องไปวอกแวก คนที่ยังไม่มีศรัทธามั่นคง คือยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม ก็ยังหลง คนนั้นว่าดีก็ต้องเอาไปที คนนี้ว่าดีก็เอาไปที คนนั้นจูงจมูกไปทีก็เอาไปที คนนี้จูงจมูกไปทางนี้ก็ไปที อย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่ สัทธินทริยัง คือไม่ใช่มีศรัทธาเป็นแม่ทัพ หรือไม่ใช่ชื่อว่าศรัทธาเป็นใหญ่ ศรัทธายังย่อหย่อน ยังไม่มีกำลัง แต่ถ้าหากว่ามองเห็นจริงแจ้งประจักษ์ชัดเจนว่า อ๋อ นี่เป็นธรรมะแท้จริงที่เราได้พบ ไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกแล้ว ใครจูงจมูกไปไหนก็ไม่ต้องไปจูงให้ยาก ไม่ต้องมีใครชักชวนให้ไปไหนยาก อยู่ที่นี่จึงได้ชื่อว่าพบธรรม นี่เขาเรียกว่า สัทธินทริยัง ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็เรียกว่า ยังเป็นศรัทธาหัวเต่า หลุบเข้าหลุบออกอยู่อย่างนั้น ในข้อที่สองวิริยินทรยัง คือมีวิริยะเป็นอินทรีย์ หรือว่าวิริยะนี้ เป็นผู้อินทรีย์ เป็นผู้เป็นใหญ่ ก็หมายความว่า จะต้องเป็นผู้มีความเพียรที่จะทำสมาธิ มีความเพียรที่ไม่มีการถอยหลังเป็นธรรมดา การถอยหลังชื่อว่า ไม่มีอีกต่อไป มีแต่ว่ามุ่งหน้าต่อไปเท่านั้น คำว่าถอยหลังไม่มีอีกต่อไป ของบุคคลผู้เป็นวิริยะอินทรีย์ สติอินทรีย์คือในสตินั้น จะเป็นผู้ที่ไม่หลง คือไม่หลงทำความชั่วอีกต่อไป เพราะฉะนั้น พระโสดาบัน ท่านจึงบอกว่าปิดอบายมุขโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องไปตกนรกอีกเป็นอันขาด มีแต่จะก้าวหน้าสู่สวรรค์และนิพพาน นั่นคือพระโสดาบัน ก็คือว่าท่านมีสติ เรียกว่าสติอินทรีย์ สติอินทรีย์นี้เป็นผู้ที่มีสติ ไม่ให้ตัวของคนนี้ไปเที่ยวทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือมีสติบังคับอยู่ตลอด ไม่มีการหลง หลงที่จะไปทำความชั่วไม่ได้ สตินั้นเปรียบประดุจว่าเป็นอาหารของใจ หรือเป็นผู้ที่ส่งเสริมกำลัง สมาธิ ของผู้ที่เรียกว่า สมาธิอินทรีย์นั้น ก็เป็นสมาธิที่มีความหนักแน่น เมื่อจะเข้าฌาน ทุติยฌาน ตติยฌานเมื่อไหร่นั้น ก็ไม่ขัดข้อง เข้าเมื่อไหร่ก็ได้ สมาธิเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างนั้นน่ะ ถึงเรียกว่า สมาธิอินทรีย์ เรียกว่า สมาธิอินทรีย์ ปัญญานั้นได้แก่การพิจารณา คือพิจารณาอยู่ว่าสิ่งนี้เป็นธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม สิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป สิ่งนี้เป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา อย่างนี้เรียกว่าปัญญาอินทรีย์ ถ้าหากว่าปัญญาคิดหลอกคนโน้น ปัญญาคิดโต้เถียงคนนี้ให้ชนะ ปัญญาอยากเอารัดเอาเปรียบคนอื่น อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญญาอินทรีย์ ปัญญาอินทรีย์คือปัญญาพิจารณา ถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน เห็นจริงแจ้งเรียกว่าปัญญาอินทรีย์ เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าเพียบพร้อมบริบูรณ์ คืออินทรีย์ทั้งห้านี้ มีความพร้อมคือหมายความว่า พร้อมแน่นอน นั่นแหละได้ชื่อว่า เป็นกำลัง และสามารถที่จะนำจิตนี้ เข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลได้ โดยไม่ต้องสงสัย